สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บอกเลิกแบบนี้ทำเหมือนฉีกหน้า ฟังแล้วเห็นใจ เต๋า ทีวีพูลเผยอีกมุม อั้มพัชราภา ไฮโซพก เลิกกัน ฟังแล้วเห็นใจ เต๋า ทีวีพูลเผยอีกมุม อั้มพัชราภา ไฮโซพกเลิกกัน ผู้หญิงด้วยกันยังเห็นใจ คบมา 5 ปี แต่บอกเลิกกลางไอจี จากกรณีประเด็นเดือด เรื่องราวระหว่าง อั้มพัชราภาและแมทภีรนีย์ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะจบลงแล้ว หลังทางแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการโทรเคลียร์ใจ3ฝ่าย เป็นสายระหว่าง แมท อั้ม และเอสุภชัย โดยที่แมทเผยว่า วันนี้ทางพี่เอและอั้มได้พ่วงสายผ่านเพื่อนของแมทมา เพื่อแสดงความขอโทษ ตัวแมทก็เข้าใจความเป็นไป และไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้น ได้ขอบคุณด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะ ล่าสุดประเด็นดังกล่าวยังไม่จบ เต๋า ทีวีพูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระบุว่าพูดถึงเรื่องพี่เอก่อน พี่เอไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์ เป็นการแอบอัดเสียง เป็นการเหมือนว่าแม่โทรมาพูดคุย แต่เป็นการแอบอัดเสียงพี่เอ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมพี่เอเขาด้วยนะคะ เราอย่าไปทัวร์ลงพี่เอ เขาไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กรณีอย่างอ้ำเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเลิกไปกี่อาทิตย์ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ แต่ความรู้สึกดีๆ ยังมีอยู่ ต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่ง มันไม่ได้ลืมกันง่ายๆ ภายในข้ามคืน คนเราเป็นแฟนกันมา 5 ปี บางคนต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อลืมคนคนหนึ่งออกจากชีวิต บางคนรู้จักผู้ชายแค่ปีเดียว แต่ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อลืม ยังอ้ำรู้จักผู้ชายคนนี้มาตั้ง 5 ปี จะใช้เวลาแค่ 3 อาทิตย์ลืมคงไม่ได้ แล้วการบอกเลิกผู้หญิงผ่านทาง IG เราก็ต้องเห็นใจเขาด้วย เพราะเขาเป็นคนสวยเป็นเบอร์หนึ่ง อย่างน้องพกไปบอกเลิกกลาง IG เขาก็เสียใจเสียความรู้สึกแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของพี่มันไม่มีอะไร เป็นการเข้าใจผิดกันล้วนๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ